แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวก่อนหน้านั้นแอดเคยลงไปแล้วนะคะ ออกโฉนดที่ดิน ห้าสิบ จังหวัดจำนวนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น แปลง เป็นข่าวจริงหรือมั่วนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Anti Fake News Center Thailand นะคะ เพจ Anti Fake News Center Thailand ได้โพสต์ว่า กระทรวงมหาดไทยออกโฉนดที่ดิน ห้าสิบ จังหวัดจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น แปลง จริงหรือไม่นะคะ ตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง กระทรวงมหาดไทยออกโฉนดที่ดิน ห้าสิบ จังหวัดจำนวนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น แปลง ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยพบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะคะ กรมที่ดินได้ดำเนินโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประกอบด้วย สาม โครงการคือ หนึ่ง โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและรังวัดแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เป้าหมาย หกหมื่นสองพัน แปลงนะคะ สอง โครงการเดินสำรวจ ออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป้าหมาย หนึ่งหมื่นสี่พัน แปลงนะคะ ซึ่งทั้งสองโครงการ อยู่ระหว่างนำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อประกาศบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป และ สาม โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและรังวัดแปลงโฉนดที่ดินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนที่ยากจนทั่วประเทศ เป้าหมาย สี่หมื่นหกพัน แปลงนะคะ อยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แต่ทั้งนี้ได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทยกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน ห้าสิบ จังหวัดนะคะ ได้แก่ จังหวัดกระบี่ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ชลบุรี ชัยภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตาก ตราด นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นราธิวาส น่าน บึงกาฬ บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี พะเยา พังงา พัทลุง พิษณุโลก เพชรบุรี แพร่ มหาสารคาม มุกดาหาร ยะลา ยโสธร ระยอง ราชบุรี ร้อยเอ็ด ลำปาง ลำพูน ศรีสะเกษ สกลนคร สตูล สระบุรี สงขลา สุโขทัย สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองคาย อุดรธานี อุตรดิตถ์ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน แปลง และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมที่ดินสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า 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 หน่วยงานที่ตรวจสอบนะคะจะเป็นกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Anti Fake News Center Thailand นะคะ